แต่มีแต่คนพูดว่าถวายคืนพระราชอำนาจ ตั้งแต่คุณสนธิอาจารย์ปราโมทนครทัพสว คำนูนสิทธิสมานและอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่าตั้งแต่ได้ยินเรื่องการถวายคืนพระราชอำนาจมา ก็เห็นมือ คุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์เริ่มต้นทำไปได้เล็กน้อยแล้วก็หยุดไป ฉะนั้นก็เลยเกิดความคิดว่า น่าจะมีการทำให้เป็นรูปธรรมให้สำเร็จลุล่วงไปโดยเร็ว แม่ฟ้างายที่เป็นผู้หญิงอายุ 63 ปี เป็นผู้หายป่วยจากโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เดินทางด้วยเท้าจากเชียงใหม่ลงมากรุงเทพเพื่อเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงก็เลยมีดำริร่วมกันกับน้องพริกที่เป็นพิธีกรในรายการของ STV แล้วก็เคยเป็นคนที่ทำเรื่องของการจำหน่าย ประกาศนียบัตรของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชดำเนินรวมทั้งอากงด้วย3 คน ก็เลย รื้อฟื้นเอาโครงการนี้กลับมาทำใหม่ ขณะนี้มีแถลงการณ์ดังต่อไปนี้ว่า ไม่รอ ไม่หวังแต่เราทำประชาชนทั้งประเทศ ร่วมกันถวายคืนราชอำนาจ เมืองไทยและชาตินี้เป็นทุกข์เลวหนักเกินกว่ายุ่งกว่าแล้ว เหลือดีก็แต่สุขซุกลึกใจราช คือกษัตริย์เป็นมิ่งแก้ววิเศษฟ้าข้าสวรรค์ ทรงธรรมอริยล้ำเลอบุญ ทรงพื้นที่กรุณกว่ากว้างภูมิธรรมเทียบเทียมคุณโพธิสัตว์โลกรักจริยวัตรอ้างสืบฟ้าเฟือดิน หัวใจคนไทยเต็มไปด้วยทุกข์อึดอัดเครียด กับสถานการณ์อันเลวร้ายรุนแรงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยตามที่พระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเคยวิเคราะห์ไว้ วิกฤตที่สุดในโลก พระองค์ทรงแนะนำให้เจ้าหน้าที่ตั้งใจทำหน้าที่อย่างเคร่งครัดและตั้งใจจะรักษาเอาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยของประเทศ แม้กระนั้นกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็ยังคงเคลื่อนไหวทั้งบนดินและใต้ดินอย่างไร้จิตสำนึก เราจะทนนิ่งดูดายปล่อยให้เกิดสถานการณ์วิกฤตที่สุดในโลก รอบที่3อีกหรือ ให้ผู้คนล้มตายเป็นหมื่นเป็นแสนหรือ ให้เผาบ้านเผาเมืองพินาศไปทั่วประเทศหรือ แล้วต้องทนกับภาวะ การคาดไม่ถึงของรัฐบาลอีกหรือ ความเสียหายทั้งหมดได้รับการพิสูจน์แล้ว พอแล้วและหมดความเชื่อถือแล้วกับนักการเมืองซึ่งล้มเหลวไร้สมรรถภาพ ความทุกข์เข็ญครั้งนี้ถึงขั้นวิกฤตที่สุดในโลกเลวหนักเกินกว่ายุคก่อนแล้ว การขอพึ่งพระปัญญาบารมีให้องค์พระประมุขทรงช่วยดับทุกข์เข็ญ ก็เป็นประเพณีปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย และเอกลักษณ์ของระบอบประชาธิปไตยนั้นอำนาจอธิปไตยเป็นของพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยพระองค์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลจึงมีความจำเป็นอย่างรีบด่วนที่สุดที่พวกเรา บรรดาราษฎรผู้รักความเป็นธรรมหวังความสงบสุขร่มเย็นบนหลักนิติธรรมของบ้านเมืองจำเป็นต้องขอพึ่งพระปัญญาบารมีจากพระมหากษัตริย์องค์พระประมุขของประเทศ ผู้ทรงทศพิธราชธรรมด้วยการถวายคืนพระราชอำนาจเพื่อช่วยดับทุกข์เข็ญขั้นวิกฤตเลวร้ายที่สุดในโลกที่กำลังรอการปะทุขึ้นอีกเห็นด้วยกับการถวายคืนพระราชอำนาจเพียงแต่ท่านขยายแนวคิดนี้สู่เพื่อนพ้องพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันรวบรวมสำเนาบัตรประชาชนแล้วเขียนว่าข้าพเจ้าขอถวายคืนพระราชอำนาจพร้อมกับรับรองสำเนาถูกต้องเซ็นชื่อนามสกุลกำกับไว้ส่งไปที่กองทัพประชาชนรวมหัวใจถวายคืนพระราชอำนาจสันติอโศก 5 65/1 ซอยเพียงทองถนนนวมินทร์ 44 แขวง คลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มกรุงเทพ 10240 หากประชาราษฎร์ผู้รักความเป็นธรรมทั่วแผ่นดินไทยร่วมใจกันถวายคืนพระราชอำนาจไม่ต้องถึง 40 ล้านคนอะไรเชื่อเถอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นการเมืองแบบเดิมเพิกหาเพศรถประเทศหน้าเหม็นเป็นขยะนักการเมืองเก่านั้นคือปัญหา เก่งแก้ปัญหา แก้ผ้าเอาหน้ารอดหยุดพักทีนักการเมืองเมืองไทยพระมหากษัตริย์แก้ไขกลับคืน นี่คือแถลงการณ์ที่เราทำขณะนี้เรามีการถวายคืนพระราชอำนาจไปแล้ว3 ครั้งด้วยกันครั้งที่1เมื่อวันที่1มิถุนายนครั้งที่2วันที่19มิถุนายนครั้งที่3ซึ่งผ่านมาเมื่อวันที่25มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วเราจะมีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในวันที่2มิถุนายนวันที่2กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกาที่ ประตูพระบรมราชวัง เราเวลาที่เราไปตีเราไปถวายคืนพระราชอำนาจเรารวบรวมบัตรประชาชนแล้วก็ส่งตัวแทนไปตีระฆังแล้วเอาเข้าไปถวายคืนที่สำนักราชเลขาธิการสำนักราชวังอากงจึงขอเชิญชวนพวกเราพี่น้องชาวไทยที่เห็นแล้วว่าขณะนี้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีอยู่นี้มันล้มเหลวมาตั้งนานแล้วและไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้ขณะนี้ปัญหาเกิดวิกฤตทั่วทั้งประเทศและเชื่อว่าวิกฤตทั้งหมดสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีก การถวายคืนพระราชอำนาจจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพวกพ้องเราช่วยกันร่วมกันกระทำขณะนี้อาจารย์อากงได้แจกซีดี2แผ่นให้กับผู้นำองค์กรหวังว่าจะช่วยกันขยายในบุรีรัมย์และแผ่ขยายไปยังเพื่อนพันธมิตรด้วยกันเพื่อให้ความสงบสุขกลับมาถึงบ้านเมืองนี้โดยเร็วและเป็นการ สนับสนุนการเมืองใหม่อย่างแท้จริงเนื่องจากถ้าเรารอให้รัฐบาลซึ่งทำหน้าที่อยู่ขณะนี้จัดตั้งและมีการเลือกตั้งใหม่ก็หวังว่าฆ่าตายอีกแน่นอนจนกว่าเราจะหยุดระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งโดยให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระราชวินิจฉัยของพระองค์ท่านเองเราไม่ได้ถวายคืนพระราชอำนาจและกดดันอะไรเราเพียงแต่บอกพระองค์ท่านว่าเราหวังว่าพระองค์ท่านจะช่วยประเทศชาติและเมื่อจำนวนของประชาชนที่ถวายคืนพระราชอำนาจมากเพียงพอพระองค์ท่านจะมีพระราชวินิจฉัยเองว่าจะทำอย่างไรและเมื่อไรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องทั้งหลายจะร่วมมือด้วยกันใช่ไหม ใช่ไหมครับ ช่วยกันใช่ไหม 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 ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ